โอเคนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม ArtRock Gamer ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสินค้าจาก Big C นะครับ ซึ่งลดราคาช่วงปีใหม่ What the ไฟดับ <laughs> ไฟดับครับ ไฟดับ มาแล้ว เดี๋ยวแบบขอไปนะครับ ไฟดับ นะครับ ก็ผมซื้อโน้ตบุ๊กมานะครับ รุ่น อะไรวะ แกะมาแล้วแหละ นี่ ก็เก็บไว้ก่อน นะครับ จากนั้นเราก็มาดู ก็มีใบซื้อ ก็อะไรอีกวะ รับประกัน1 ปี ก็ของ อันนี้เป็นของที่แถมมาจากในกล่องนะครับ เดี๋ยวเปิดดู นี่ ถุงผ้าสีฟ้า ใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็น้ำยา เป็นเซตนะครับ อันนี้หูฟังไม่รู้จะแถมมาทำไมกับ USB ครับ อันนี้ผมซื้อเองก็ได้นะครับ มันเป็นของ 20 บาทก็ เอาแบบของคุณภาพต่ำๆ มาแถมทำไม แต่แถมก็ดีแหละของฟรีใช้มันไปเถอะ หูฟังแบบนี้มันจะดังดีหรอวะ แล้วก็เมาส์ แบบ ยืดสายได้ นะครับ แล้วก็ข้างล่าง จะเป็นแผ่นรองเมาส์สีน้ำเงิน แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น คีย์บอร์ดอะไรไม่รู้ ฟิล์มคีย์บอร์ดนะครับ เป็นฟิล์มของคีย์บอร์ด โอเค อันนี้เสร็จแล้ว <coughs> ก็มาดูอันนี้ อันนี้ดูไปแล้ว ดูกระเป๋า นี่ เอา Acer สีเขียวสวยครับ ชอบพอดี โอ้โห สวยมาก อันนี้กระเป๋าเพิ่งแกะดู นี่ สายสะพายให้ด้วย นี่ สีเขียว สวย มีกี่ชั้นนะเนี่ย นี่นะครับ แล้วก็เรามาแกะกล่องใหญ่เลย กล่องใหญ่นะครับ ก็ผมก็ยังจำรุ่นไม่ได้ครับ เดี๋ยวบอกรุ่นทีหลังแล้วกัน อะไร E14 Acer นะครับ ไม่มี <laughs> คือโน้ตบุ๊กเอาไปลง Windows อยู่นะครับ เมื่อกี้ผ่านร้าน Advice ก็เลยเอาไปฝากเขาลง Windows 8 เอา Windows 8 ก็พอครับ แล้วก็เขาบอกว่ารอประมาณ3ชั่วโมง ผมไม่รอผมกลับบ้านนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเพิ่งกลับมาถึงเมื่อกี้แล้วก็มาอัด แล้วก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามานะครับ บอกว่า โน้ตบุ๊กเสร็จแล้วกลับมาถึงพอดี เสร็จแล้ว โอ้ไม่น่ากลับมารู้งี้น่าจะรอตรงนั้น ผมก็ต้องขี่รถไปเอาโน้ตบุ๊กอีก เดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ดูกันใหม่นะครับ นี่ก็เป็นน่าจะเป็นคู่มือ มี CD อะไรไม่รู้ เนี่ยปกติโน้ตบุ๊กจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสายชาร์จ ก็มีแค่นี้ แล้วก็ตัวโน้ตบุ๊กแค่นั้น เดี๋ยว รอ อ้าวใบหาย นี่เดี๋ยวไปเอาโน้ตบุ๊กกันนะครับ ที่ Advice เราไปลง Windows ใหม่นะครับ เป็นเครื่องเปล่าครับ ซื้อมานี่ไม่มีอะไรเลย ต้องไปลงเอาใหม่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว โน้ตบุ๊กมาเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ โอเค ปิด โอเคนะครับ เราไปรับเจ้า Acer มาแล้ว ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว นะครับ แล้วก็มาดูกัน ของฉากนี่ยังรกเหมือนเดิม ไม่ได้เก็บ เอาไปวางไหน กระเป๋าสีเขียวโคตรชอบ เดี๋ยว เจอของแถมในกระเป๋าครับ นี่ สารกันชื้นนะครับ เอาไว้นี่แหละ ขอลอง เห็นไหมเนี่ยเห็น เอาวางผิดทาง เปิด แล้วก็เปิด ไปแล้ว โปรแกรมนี่ไม่ค่อยจะมีอะไรเลย เดี๋ยวเรามาแกะ ที่รองเมาส์ มาแล้ว เป็นหนั แบบตี แกะเมาส์ออกมานะครับ นี่ติด วางด้านไหนวะ เอ้าเขาวางมาด้านไหนวะมันมีด้านลื่นกับด้านหนืดๆนะครับ เราก็มาดู เดี๋ยวลดแสงแป๊บ ลดแสงแล้ว นี่ครับ ฮาร์ดดิสก์มันบอกว่า 1,000 จิกะไบต์แต่ตอนนี้เหลืออยู่810 จิกะไบต์นะครับหายไปไหนไม่รู้200 กิกนะ หายไปไหนวะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวลองสายชาร์จ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยว ยังไม่ได้แกะอะไรเลยเดี๋ยวรอแป๊บนึง เสียบปลั๊กแป๊บ ปลั๊กอยู่ไหนล่ะ ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลย ปลั๊กสามตา นี่ สามตาแล้วก็ต่ออันนี้เข้าไป เสียบ ปึ๊บ การปิด แล้วชาร์จแล้ว มีอะไรอีกมีอะไรทำ ก็คือโปรแกรมก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ อันนี้เอามาเปิดเพื่ออะไร <laughs> โปรแกรมก็มีแค่คาราโอเกะ เว็บแคม Photoshop วิดีโอแพดนะฮะนิดเดียว LINE Facebook อินเทอร์เน็ตพวกนี้ ยังไม่ได้ลงอะไรเลย เดี๋ยวคงต้องไปหาโหลดมาลงเอานะครับ โอเคสำหรับ รุ่นนี้นะครับชื่อว่า Acer E5 -471G -346F นะครับ ชื่อนี้ยาวมากนะครับ Intel Core i3 1.7 GHz แล้วก็ การ์ดจอนี่อ่านว่า GeForce หรือเปล่าวะ 820M 2 GB แรม 4 GB แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ 1,000 GB นะครับ แต่เหลืออยู่ 800 โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับ โอเคครับต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ